สวัสดีครับ พบกับ พี จี LinuxReview วันนี้เราจะมาดูไฮไลท์ฟีเจอร์เด็ดของ Ubuntu ยี่สิบจุดศูนย์สี่ LTS ภายใน สอง นาทีกัน เริ่ม เอ เอ็ม ดี หกสิบสี่ เท่านั้น เสียใจด้วย ไอ สามแปดหก คุณไม่ได้ไปต่อ NVIDIA Driver ฝังมาใน ISO Boot Animation ใหม่ ผู้ใช้ ยู อี เอฟ ไอ ถูกใจสิ่งนี้ หน้าจอ Lock Screen ออกแบบใหม่ น่าใช้กว่าเดิม Bye bye Amazon ฟีเจอร์ใหม่ Do Not Disturb Interface สำหรับการจัดการ Extension ใหม่ Linux Kernel ห้าจุดสี่ LTS Display Scaling ที่ไม่ได้มีแค่ หนึ่งร้อย กับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกต่อไป Package Recommendation ที่แนะนำ Snap มากขึ้น Light Theme Dark Theme ที่ปรับแต่งได้ดียิ่งขึ้น Ubuntu ยี่สิบจุดศูนย์สี่ LTS ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ ubuntu dot com กลับมาพบกับผมได้ใหม่ทาง YouTube พี จี Techs Facebook at PrincegameRax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมกันมาตลอด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ